พี่บอกว่าเป็นหยังคือบ่ลงคลิปพี่ละรอคลิปน้องเบนอยู่ มาจ้าเบนสิลงคลิปให้เศร้าเครียดแล้ว อันยองซุมเจ้า มื้อนี้มาในเมนูก๋วยจั๊บอุบลก๋วยจั๊บอุบลแต่ว่าเฮ็ดอยู่สกลนครเด้อมื้อนี้ก๋วยจั๊บมื้อนี้บ่มีหมูยอสิใส่หมูสับเลือด ดูกหมูนิดๆหน่อยๆจ้าใส่ลงไป คือเมนูก๋วยจั๊บมื้อนี้รวมมิตรแฮงก่อนอื่นก็หาผักมาล้างก่อน มีผักหยังในตู้เย็นก็ใส่ผักอันนั้นละเนาะซุมเจ้า ที่ใส่ทำกับข้าวอยู่ซุมื้อนี่ก็จะเป็นครัวไฮโซเพราะว่าเป็นครัวฝรั่งงบประมาณในการสร้างนี่ประมาณ สามสิบ ล้านบ่รวมโตบ้านนะทุกคน โตบ้านนี่ราวๆประมาณ เจ็ดสิบ ล้าน รวมๆแล้วก็สิประมาณร้อยล้านอุ้ยดูรวยดูหยังออกพี่น้องหยอกพอได้สร้างสีสันเนาะผักที่ใส่ต้มซุปกับหัวหอมใหญ่หัวไชเท้ารากผักชีหั่นใหญ่ๆหั่นเป็นแว่นเวลาต้มมันสิได้บ่เละมากินหัวไชเท้าก็เลยสิใส่หลายๆแน่ที่ใส่โรยหน้ามื้อนี้ก็สิเป็นต้นหอมผักชีผักที่ใส่ในการทำก็มีแค่นี้เลยจ้าบ่มีหยังหลายดอกเอาง่ายๆ อยากเพิ่มเติมผักอีหยังก็เติมลงไปได้เลยเพราะว่าเฮ็ดกินเอง บางคนก็บ่มักต้นหอม บางคนก็บ่มักผักชี บางคนก็กินแต่ผักชี บางคนก็กินแต่ต้นหอมโอ้ยบอกยากเนาะพี่น้อง ไปเตรียมผักเรียบร้อยแล้วเฮาไปต้มซุปกันอันดับแรกเติมน้ำให้พอประมาณที่เฮาต้องการใส่โครงไก่ลงไปใส่เท้ารากผักชีหัวหอมเทบึมด้วยเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะเพราะว่าน้ำมื้อนี้ใส่หลายหลายกินจนมันเบื่อไปข้างหนึ่งโลดไผบอกมันอยากกินแห้งต้มหลายๆไปเลยคนอร์ลงไปจ้าสองก้อน จากนั้นก็ปิดฝารอให้น้ำเดือดคือเลือดมารอบนี้เสียใจมากๆเลยจ้าเพราะว่าแอบเอาเลือดไปแช่ช่องฟรีซกับเอาเลือดออกบ่ทันจุนเจ้าเอ้ยมันแข็ง ตรงกลางแข็งข้างนอกกันเละโอ้ยเกือบกินบ่ได้หั่นออกมาแล้วมันพอใจได้อยู่กระถิ่มลงหม้อไปเลยเลือดนี่ใส่หลายๆมันจังแซ่บผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้าคือแม่เบนนี่กินเลือดบ่ได้กินแล้วท้องเสีย อันนี้เป็นซี่โครงหมูจ้าหั่นหั่นหั่นละถิ่มลงหม้อน้ำซุปไปเลยพอได้เห็นเนาะจ้าน้ำซุปก็จะได้เพิ่มความหวานไปอีกโครงไก่ของก็ว่ามันผีอหอซุมเจ้าเบิ่งดูละเฮ็ดแกแดอยู่ ไปต้มมาน้ำซุปก็เริ่มได้ที่แล้วเริ่มใสแล้ว อยากให้น้ำซุปใสสิบอกว่ามันที่มันฟอดขึ้นมาน่ะ หรือว่าฟองน่ะ ให้ตักถิ่มเด้อซุมเจ้าน้ำซุปมันสิได้ใส กระเทียมเจียวเจียวเอาเองมื้อนี้หอมๆไปเลย เวลาเจียวกระเทียมต้องคนตลอดเวลาเด้อมันจะได้เหลืองสวย จับก็ต้องมีหอมเจียวเฮ็ดจังไดติเจียวเอาเองค่ะ ไปตลาดแล้วลืมซื้อกลับมาหอมกับเจียวเจียวคือกระเทียมนี่แหละจ้ะเจียวไปเจียวมานี่เป็นหมูสับที่เฮาสิใส่ลงไปหยอดในหม้อกระปรุงไปเลยจ้าตามชอบ ใส่ซอสฝาเขียวพริกไทยน้ำตาลตัดนิดนึง โคเรส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็เอามาตักลงหม้อเลยจ้าหม้อซุปเฮาก็ฮ้อนเดือดได้ที่เรียบร้อยกินนี่หอมมากๆเลยหอมน้ำซุปน้ำกระดูกน้ำซุปกับเส้นนี่เบนสิต้มแยกนะทุกคนเพื่อบ่ให้เส้นมันอืดในหม้อมันที่มันฟูขึ้นมาข้างบนตักถิ่มเด้อน้ำจะได้ใสๆเทียมเจียวหอมเจียวต้นหอมเตรียมพร้อมสิแยกต้มตั้งหากเขาบอกว่าให้เอาเส้นน่ะลงไปแช่น้ำยี่สิบนาที เวลาจะกินก็ตักซุปออกมาอีกหม้อนึงจ้าแล้วค่อยเอาเส้นลงไปตามสิเฮ็ดให้น้ำซุปเฮาบ่เสียอยู่ได้โดนกินได้หลายมื้อเออนี่เบนต้มหม้อใหญ่เลยกินได้หลายมื้ออีหลีซุมเจ้าโครงไก่คนบ่ได้กินดอกจ้าเอาให้น้องลีโอ บอกว่าลีโอน่ะมักกินแฮง เสร็จแล้วจ้าซุมเจ้า อีพ่อเขามากินข้าวแลงบ้านพอดี ก็ตักก๋วยจั๊บฮ้อนๆไปเสิร์ฟให้อีพ่อเลย ข้าวแลงอยู่เฮือนมื้อนี้ก็สิเป็นก๋วยจั๊บนี่ล่ะจ้า ซดผู้ละถ้วยฮ้อนๆ ผู้ใดอยากกินก็มาเด้อจ้า ผู้ละถ้วยผู้ละถ้วยนำกัน เมนูต่อไปสิเป็นเมนูอีหยัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครอบครัวเบนนำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป มื้อนี้ก็ขอโตไปก่อนจ้า อันยอง